มันล่อไป ห้า ผมว่าเจ็ดสิบ เนาะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง
คือมันยัง มันยังฮึบหน่อยนึงอ่ะ
ยังฮึบฮึบเลย
คือ คือเสียงอารมณ์มันฮือๆหน่อยนึงเออมันต้องฮึบเลย
เออ
เออ หรือว่าผมว่ามันต้องไปดึงช่วงนี้ขึ้นมาหน่อย
เรายังไม่ได้ดึงมั้งยังไม่ได้เก็บเออยังไม่ได้เก็บ
เออ ต้องดึงขึ้นมาหน่อย
เออยังไม่ได้เก็บ
เพราะว่าเราอารมณ์เยอะอยู่
ได้ ไฟแดงปุ๊บ ผู้ใหญ่ชี้ขวาเลย วิ่งไปเรื่อยๆเลยพอ ไปนู่นปะ
เนียนกว่าเดิมด้วยเพราะมันปรับอีกที่นึง
ใช่ เหรอ อะไรร้อยแปดหนึ่งฮะ เฮ้ยมันเลยนี่มันเลยดีเลยอ่ะ ดีพอเอาแค่นี้ก่อน
สวัสดีครับผมโรงกลึงเอกน้ำลึกครับ
เจ้าแรกประเทศไทยไหมครับ
ก็ยังครับเพราะว่ามีคนอื่นทำแล้วครับแต่ว่าในสายฝุ่นยังไม่มีครับที่ออกมาวิ่งจริงจังยังไม่มีครับแต่เห็นทำกันอยู่เป็นรุ่นยางเดิม modify มันเป็นอะไรที่ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะผมชอบคิดอะไรที่ไปก่อนตามวิวัฒนาการที่มันจะต้องไปข้างหน้าคิดก่อนได้ก่อนทำก่อนได้ก่อนในยุคแรกๆก็ทำหัวฉีดกันอยู่ก็วิ่งไม่ได้ก็ทำจนวิ่งได้ทีนี้ก็เลยเริ่มลองเปลี่ยนแนวดูมาเป็นไฟฟ้าเพราะว่าต่อไปไฟฟ้าอาจจะมาแล้วเริ่มเริ่มเข้ามาในบทบาทของชีวิตมนุษย์ทั่วไปแล้วก็เลยลองทำดูตอนนี้ก็สเปคมอเตอร์นี่สิบโลกล่องควบคุมหกร้อย หนึ่งพันสองร้อยแล้วก็แบตเตอรี่อยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ห้าสิบแอมป์จริงๆแล้วถามว่าผมทำอะไรทุกอย่างเนี่ยคาดหวังทุกๆอย่างที่ทำครับมีความตั้งใจทำมันแต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยเราก็ยอมรับมันได้เพราะว่ามันเป็นผลงานใหม่ของใหม่เราต้องยอมรับมันได้แต่ว่าเราตั้งใจทำครับวางแผนกันมานานทั้งทีมงานทั้งลูกพี่ทั้งหลายๆคนทั้งอาจารย์รวบรวมความคิดหลายๆอันมาลงมารวมกันครับมีผมคนเดียวทำไม่ได้ต้องมีทีมงานหลายๆคนที่อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าเยอะฝากโรงกลึงเอกน้ำลึกด้วยนะครับผมรับทำอะไรตกแต่งดัดแปลง modify เครื่องยนต์แล้วก็รับจูนกล่องไฟ เอ พี ไอ ขึ้น dyno dyno ก็เป็น dyno lab ของ เอ พี ไอ นะครับปรึกษาเรื่องการจูนหรือโปรแกรมโปรแกรมกล่องไฟเกี่ยวกับ เอ พี ไอ เรารับปรึกษาครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ ครับ Facebook โรงกลึงเอกน้ำลึกแล้วก็ Facebook ยุทธนาธนงครับภาษาอังกฤษ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ยูนิคอร์นครับ
ครับผม
หรือนิพัฒน์นิยมดีครับผม ต้องบอกอย่างนี้ครับ ความรู้สึกแรกที่ที่สัมผัสคือด้วยคันเร่งด้วยด้วยแรงบิดของมันเนี่ยแรงบิดมันสูงคันเร่งเนียนครับคันเร่งของไฟฟ้านะผมรู้สึกว่ามันเนียนจากเครื่องยนต์เนี่ยผมว่ามันแตกต่างกันที่ว่าไม่ต้องมีการเข้าเกียร์คันเร่งในโค้ง ไม่ต้องมีการเตาะคันเร่งหรือว่าเบิ้ลเครื่องอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยในรอบโค้งหรือว่าในในโค้งในหรือว่าโค้งนอกเนี่ยมันสามารถชูตัวเองออกไปได้เลยครับผมฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมด้วยครับแบงค์ยูนิคอร์นเบอร์เก้าสิบสองครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ